สวัสดีครับพี่น้อง
พอแล้วคนบาง
ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official นะครับผม
อันพวกเจ้า
มาแล้วมาแล้วห้าแดกดาก
คอยเต้นบ่เป็นเขาจะที่คนคนใจ
พี่น้องมายาม พี่น้องมายาม
มาหลามาพี่พี่มากินข้าวใส่น้ำมา
ห้าแดกดากห้าแดกดาก โอ้ยวันเกิดอาจารย์หวัง
นี่ล่ะแนวเรียก
สวัสดีลูกสาวสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนอนงนิดด้วย วันนี้ขอบคุณครูบีนะครับ ขอบคุณครูบี ขอบคุณส้ม ตอนนี้ครูบีอยู่กักตัวอยู่ก็ขอให้หายเร็วๆนะครับผม มีส้มมีส้มตำนะครับ หลายมานางผีเลยลูกป่ะ
ส้มส้ม
ไปคุณน้ำน้ำพอพอแล้ว
มีส้มตำแล้วก็มีไก่นะครับ ของครูบี
ส้มตำใส่โคกเอามันเนี่ยส้มตำ
ส้มตำนะครับ
เออมามาเลยเนี่ย
อันนี้พี่น้องกันทางร้อยเอ็ดสารคาม
สารคามเฮ้ย
เออ
บ้านเดียวกันกับ คุณยายหวังเนี่ย
เออ มากินข้าวน้ำกันมาตุ่มห้อมกัน
จ้าตำบลศรีสุขบ้านหลวงปู่สิงห์นั่นเด้
ปุ่นโอ้ย
ทานร้อยอันไอ้
คือตุ่มคือห้อมแต่หาแดกดากนั่นนี่
ร้านข้าเจ้ามือถือร้านร้านร้านข่อยเด้อขันมุเจ้าไปซื้อไอ้
ปุ่น วันเกิดอาจารย์หวังคือ
ไปซื้อไอ้มือถือข้าเจ้ามือถือติดกับธนาคารกรุงเทพของร้านสาวข่อยเปิด
หุงเฮืองเรื่องเดือมแท้เนาะ ฮะ
เลี้ยงมันเกิดย้อนหลังมา
อยู่หัน
เดี๋ยวมันเกิดย้อนหลัง
เลี้ยงมันเกิดไม่ใช่หวังย้อน
อา
แต่ละปีกไก่
ได้นี่
ได้ออกคลิปพุ่นเด้อได้ออกคลิปพุ่นเด้อ
พี่เหรียญ นั่นเด็ก น้องสาวหลาปีเดียวกันกับน้องสาวหลาพศสิบแปด
เออครับขอบคุณเลยนะครับพี่
เมื่อคืนมันไกลว่าสิไปอันไกลว่าสิพ่อหาอาอาแล้วไปตรวจปลาแทนที่แค่นี้มา
ผลเวทีครับพี่น้อง
พ่อไปฟันที่ของมุเจ้าไปเรียนละเราซื้อบ้านเราเห็นเฟอร์นิเจอร์อยู่
เมื่อนี้อันตุ่มโฮมกันอีหลีฮาแดกดากมันยังวะ
คุณน้องเลยอันเดียวก็ได้ดอกเดียว
เออออนซ่อนออนซ่อน
เอา
มาไหม
โอ้ย
กันตำหูเคยสองอันรถ
เอา
ได้ได้
นี่อันอันนี้น้ำตกหมูเด้อพอข่อยบ่กินเนื้อ
เอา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 
โอ้เอาน้ำตกกัน
อัน ตกหมูพอบ่ได้กินเนื้อตั้งเกิดอันนี้ซื้อไม้มุเจ้าเด้อปลาร้าสาบ
โอ
ข่อยเห็นกันใช่แล้วมาคุย
้สุดยอด อ่า เดี๋ยวข่อยสิเศร้ากินแจวบอกและล่ะไม่ใช่เขาสื่อแจวบอกไม่หาแดกดากมันนี่
เอากับข้าวบ้านเฮากินรถน้องลา
ว้าวว้าวไปสั่นละ
เออกินเพราะมันแสบจังสิ กินแม่กิน พี่พี่มาเรื่อยเข้ามา
จ้าว่าต้องเอิ้นว่าต้องเอิ้นเรื่อย
อุตส่าห์
รุ่นเดียวกัน
พี่
พร้อมกันพร้อมกัน
พศสิบแปดพี่
สิบแปด
น้องสาวลากับสิบแปด เขาเป็นเศรษฐีน่ะล่ะน้องสาวนั่น
กดมาพี่น้องครับกด
สีน้ำปลาร้าซับน่ะล่ะ อาหารเยอะแยะ
มา
มากินเขาครับ
มามามากินข้าวครับมามามาโอ้ยพี่น้องมาแต่ใส่อีก มา
พี่น้องหลาย
อันมาหาได้เด้อแต่ว่าจะเอาโควิดมา
อันยายามาเด้อได้ข่อยถอดเกือบเขาผู้ใดก็ได้
ยัง
อันบ่ได้อันพ่อหวังอันมันอันนั่นน่ะนี่ของพระ
โอ้ย ซุ่มแซวซุ่มแซว เอาเปิดหน้าใช้กันก่อน เอาสอดมาในอันคุณเพียอาทิตย์ โอ้สุดยอดอีหลีกับข้าวมานี่ ขอบคุณครู่บีน้ำเด้อ ส้มตำ
พี่นี่แดงใช่นี่พี่เลี้ยงอุ้ยผมผมพี่ผมไผ่ล้วน
ไก่ย่าง
พี่เหมียนได้นี่
อืม
อันนี้สาสาวน้องบัวลำพูดอกอยู่ข้างบ้าน
ผมอำลำ
ชื่อว่าจะ
เออ
แซ่บแซ่บ
พี่เหมียน
อะไรก่อน
เหมียนเหมียน
เมียน
เอิ้นดำก็ได้
อ๋อพี่เฟซครับ
จ้ะ มื้อนี้
ใส่ถุงเลยใส่ถุงเลยก็ได้ แค่ได้กดติดตามบ่ ได้กดติดตามบ่
ว้าวแฟนอันข่อยนั่นไล่สุดข่อยเบิ่งผู้เจ้าได้ข่อยก็ให้เราเบิ่ง
ได้ชื่อว่าไหน
เอามากินของว่า
เรียกไอ้บนไอ้หน่อยก็ได้แล้วว่ากันไปขายโอท็อปกันมาเรียกซื้อบนมันไม่ไปหูจักนี่จ้ะ
จ้า พี่
หน่อยสมุนไพรกันทราวิชัย
หมู่หานั่นก็บ่มาเนาะ
อันนี้ก็สัตว์
มีเฟซอยู่ด้วยเนาะ
ฮะ
มีอยู่ด้วยเนาะ
นี่โอ้ย
ก็บ่มาอีก็บ่มา
มันมีเบิดนั่นแหละ นี่เหมือนละพ่อพญาอาทิตย์นั่น
ไปกิน
นี่เหมือน ข่อยว่าสิ
ไปแม่
ข่อยข่อยย่านมันเจ้ามีปลาโดดแม่อันแม่พญาเล่าไรสดให้น้องกินนั่นเป็นตาแซ่บเพราะว่า
ที่ต้นเล่า
เอาน้ำต้มหมูไปแล้วแล้วสั่งสร้างแล้ว
เอาไว้พุ่นเลยอันพี่หวังเอาไว้หั่น
หมูนี่แม่
เออข่อยบ่เป็นหยังข่อยบ่ยาก
ผมบ่ยากได้ว่า
เอาเอาให้เพราะว่าข่อยบ่ได้กินเนื้อเด้อ
ชื่อเฟซว่าจังได๋
บนคำพีละ
น้อยบ่ โอนคำที่ละ
เออ
อุบลคำพีระนี่
เออ
ซื้อเหรียญซื้อหยังก่อนเหรอ
อันเอิ้นหน่อยก็ได้เอิ้นพี่บนก็ได้
อ๋อ
หันไปโอท็อปนี่หันไปเอิ้นซื้ออีหลีบ่มีไปรู้จัก
อ๋อนี่โอนคำทีละนี่บ่
จ้าจ้าจ้านั่นน่ะ ถ่ายรูปอยู่ในเฮือนเห็นกระถินเมื่อบาน ข่อยขึ้นฮอดแม่พญาอะไร ผู้ใดมาล่ำก็สู่เราบ่ได้เนาะอันบอกเพิ่นว่าเขาก็บอก
บรรยากาศช่วงบ่ายๆครับพี่น้องครับ
เราเห็นแล้วเราอยากก็ได้เฮ็ดดี
เดี๋ยวพาเบิ่งเวทีครับ ขายลีขายลีห้าแหลกหลาก ห้าแดกดัก ขายดีขายดี เจ๊ปวง กินข้าว พี่น้องเออจะไปกินข้าวหลายหลาย มา มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ค่ะ ใครมา ใครมาหา
มาแล้วมาแล้วไป ส่งเอฟฟัง โอ้ยหอนแล้วพี่น้อง กินข้าวฮะ
เต้าแดกน้ำแดงน้ำ
โอ้ย
ไปกินร่วมมานะ
ฮะ
เพิ่นมานะ
แล้วก็
ไปบ้านเอ้ยมาอย่างไหนเพิ่นมานะ น้ำมาท่านได้อาบอยู่
เนี่ย ยังไงก็บ่ต้องกินแล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน
ไปแม่จัดเปียไปกินข้าว
ครับผมรู้จักน้ำแล้วครับ
เต้าเต้าแดกดำ เต้าเพิ่น
เขากินอยู่น่ะ
แต่งตัวดีๆพะนะ ไปอาบน้ำ
เวทีก็ ครับพี่น้องใกล้สิแล้วแล้วครับ ลำโพงลำโพงก็เตรียมความพร้อมนะครับ อู้ครับเวที ป๊าดฮ้อนครับพี่น้อง แดดร้อนมากเลย แล้วเราจะอยู่กันยังไง คันมันลำบากปานนั้นก็บ่ต้องไลฟ์เด้อ คันสิ
อะไรคะ
คันสิจ้อคักปานนั้น
อ้าวก็อยากอันไล่ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งอย่าบังกล้องเธอบอกไปก่อน
บ่ เอาคือก็ ไม่ไม่มันมันไม่เห็นหุ่งเหรอ
อะไรมันไม่ค่อยเห็นหงแสงมันยอแสงแล้วนั่น
เหรอ
มันนั่นนี่ไงมันมืดไง ไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไงมันเอาเกินแหม
ร้อน ก็อยู่อย่างนี้แหละ
อันอากาศมันโหยขึ้นมาแล้วอันนี้สุกเลยนี่
ครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศ วันนี้ตอนนี้นะครับผม ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับผม ร้อนมากเลยครับ อือ โพดโพบักม่วงบักแตง สุดยอดอีหลี พาไปกินข้าว โอ้ยร้อน
เอ้าแหมหาหม้องอยู่ยาก
ฮะ ก็แปดคลิป
เจ้าเจ้าเบิ่งสภาพบ่ใส่
เฮ้ย ป๊าดคือร้อนแต่สามมื้อนี้
เจ้าเบิ่งสภาพบ่ใส่เหงาแดดเด้อ
โอ้ยอย่าไปดูแกเลยสงสารแก ป๊าดร้อนคักพี่น้อง โอ้ไปเอาของชาร์จแบตก่อน
เอ้า คือจั่งฝนสิตกยามมื้อแลง
อย่าเว้าดังติล่ะ โอ้ ป๊าด โอ้ร้อนคัก นี่ทางนี้ก็เฮ็ดงานครับพี่น้อง สุดๆเลยครับความร้อน ความร้อนสุดๆเลยนะครับ โอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่
ผมผมมีแตะมัว บ้านหน้า
บ้านนะถึงว่า
บ้านหน้าที่นอนบ้านน้อง
บ้านน้องอ้อม
ยายปองบ่กินติ
คู่หลายเราเจ้าเนี่ยรุ่งอยู่หันได้เป็นคู่กันจะเป็นได้เหรอ
เอารถน้ำก็ยัง ใส่ได้รถน้ำ
บ้านน้องอุ้ม พยายามที่เรา
พยายาม เมามันที่เขาบ้านไปเขาไม่ไง ไม่น้อยไม่ยังเรื่องก็เลยกับบ้านมันแรงบ้านของไหน
จับปลาบ่จับปลาจับปลา เรา ลามูเลยกัน
เอฟ ซี ฝากมาให้
เอฟซีฝากมาก
ขอบคุณ เอฟ ซี ครับฝากนุ่มเปี่ยวมาหนึ่งขวดครับผม
นี่ละแล้วลูกตกตังนี่ไหลไหลไหลกันใช่เนาะ
เผ็ดแซ่บเผ็ด
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องอ่ะพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันเด้อพี่น้องฮ้อนหลายฮ้อนหลายโทรศัพท์ฮ้อนโทรศัพท์ฮ้อนนะครับผม อยู่ดีไม่แห้งครับพอกันไหมครับสวัสดีครับผม
ผู้นี้ไว้คนคือว่าโอ้ยได้รถ